จ้ะ ที่นี่คือศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตนะจ๊ะ ตั้งอยู่ที่บ้านหมอตา ตำบลดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ นี่ สถานที่นี้เป็นสถานที่แปลกใหม่ ที่หลายๆท่าน จะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ ความเชื่อใหม่ ปรับทัศนคติใหม่ ให้ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจึงจะได้บ้านใหม่ เมืองใหม่ ประเทศใหม่ โลกใหม่ โลกแห่งศิวิไล เราจะมีชีวิตที่สุขสดใส เพราะเราต้องปรับใหม่กัน หลวงพ่อสุวรรณ อนาลโยท่านอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตเนี่ย บ้านหมอตา ตำบลดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย อยู่ที่นี่มา ท่านก็ยืนยันยืนหยัดว่า ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าฝันไปเถอะว่าเราจะมีความสุขความเจริญ เราจะได้บ้านใหม่ เมืองใหม่ โลกใหม่ ศิวิไล อยู่มีอยู่ได้อยู่ดีกินดีมีสุข เราจะฝันไปเถอะ เราจะพากันไปนั่งเสกนั่งสวด อาราธนาพระพุทธเจ้า อาราธนาภูตผีปีศาจวิญญาณ มาช่วยให้บ้านเมืองสงบสุข มาช่วยลดภัยพิบัติต่างๆ ให้เราได้อยู่ดีกินดีมีสุข ฝันไปเถอะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าฝันอยู่ก็จงเลิกฝันละ จงตื่นซะ ตื่นจากความฝันซะ เพราะเราไม่เปลี่ยนแปลงความคิดของเราเลย เราไม่คิดที่จะทำอะไรให้มันถูกต้องเลย เราทำแต่ในสิ่งที่ผิด การไปปล้น ไปจี้ ไปหลอก ไปลวง ไปต้ม ไปตุ๋นกันเนี่ย มันถูกเหรอ การไปกราบพระพุทธรูปว่าจะให้เราได้บุญได้กุศล มันได้บุญจริงเหรอ เราไปกราบเหล็กนั่นน่ะ แม้ว่าเขาจะปั้นขึ้นมาราคาร้อยล้านพันล้านก็ช่าง มันก็เป็นเหล็กอยู่ดี เหล็กเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน ไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงเราเลย ไม่ได้เลี้ยงดูเรามาเลย ไม่ได้หาข้าวหาน้ำหาอยู่หายา ไม่ได้ส่งเสียให้เราไปเรียนหนังสือให้เราเก่งเลย แล้วทำไมเราถึงจะบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้า แล้วทำไมถึงเราจะมาบอกว่า อู้ ได้บุญได้กุศลแรงมาก อู้ ขลังมาก ใครมาว่ากล่าวว่าพระพุทธรูปของเราไม่ได้บุญ นั่นน่ะมันบาป อะไรอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ไม่บาปครับ เพราะอะไร เพราะบุญไม่ได้อยู่กับการที่เราไปปั้นพระพุทธรูป บุญไม่ได้อยู่กับการที่เราไปเสก ไปสวด ไปโน่นไปนี่ ไม่ว่า พระพุทธเจ้าไม่มาอยู่กับเราหรอก พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่มาเพราะว่าไปเสกท่านมานะ พระพุทธเจ้าท่านมาอยู่กับเราโดยวิธีการที่เราปฏิบัติตามเท่านั้นนะ จึงจะมา จึงจะอยู่กับเราอยู่ที่จิตที่ใจของเราเนี่ย จิตใจของพระพุทธเจ้ามีแต่ลดละปล่อยวางมีแต่ให้มีแต่ความเมตตาอนุเคราะห์เกื้อกูลแต่ถ้าเราหอบเรากอบเรากอบเราโกยเรามีกิเลสมีความโลภโมโทสันมากๆเราจะบอกว่าเราไปกราบพระพุทธรูปแล้ว ไปซื้อพระพุทธรูปมาไว้ที่บ้านเยอะๆแล้วพระพุทธเจ้าจะมาอยู่กับเรานั่นโอ้ยฝันไปเถอะท่านจะมา ฝันเชิญฝันนอนฝันกี่คืนกี่คืนเขาฝันไปเถอะท่านไม่มาหรอก เพราะอะไรท่านไม่อยู่กับคนบาป พระพุทธเจ้าไม่อยู่กับคนบาป คนไปลักขโมยปล้นจี้ฆ่าลั่นฟันแทงหาหอกหาดาบหามีดหาปืนขึ้นมาไล่ฆ่าไล่หลอกลวงกันปล้นเงินปล้นทองแก๊งคอเซ็นเตอร์นั่นนี่บอกว่าโอ้ยเราจะเจริญรุ่งเรืองฝันไปเถอะ เพราะยังไงก็ต้องเข้าคุกเข้าตารางอยู่ดี แม้ว่าคนอื่นไม่เห็นเราก็เห็นเราก็รู้เพราะฉะนั้น เราจิตของเรามันเข้าคุกแล้ว รวยแค่ไหนก็เชิญรวยไปเถอะ เราอย่าไปสนใจเลยเชิญเขารวย รวยไปเลยร้อยล้านพันล้านนั่น เราอย่าไปสรรเสริญเยินยอว่าโอ้ยเรารวยร้อยล้านพันล้านโอ้ยเราไปสร้างพระพุทธรูปเบิดหมื่นล้านเราไปสร้างวัดเบิดแสนล้านเราไปสร้างนั่นสร้างนี่โอ้ยเฮ็ดโรงถอกโรงทานให้คนแจกเงินคนน่ะฝันไปเถอะ เพราะอะไรเพราะสิ่งที่ทำมามันไม่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอน เอาเงินหวานให้คนอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกต้องแหละ นะมันเขาเป็นลักษณะการที่ว่า คอยสร้างภาพซื่อๆแหม สร้างรูปยิ่งพามาปั้นรูปปั้นเหรียญปั้นอะไรขึ้นมาขายอ่ะ มันสิเป็นศาสนาได้จั่งใด มันจะเชิดชูหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าเป็นพระถูกต้องได้แบบใดจั่งซั้น มันบ่แม่นพระหาเงินแบบนั้นบ่แม่นพระ การหาเงินก็สอนศีลสอนธรรม ให้เขามีศีลมีธรรมรู้จักกินรู้จักทานรู้จักปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เชื่อมั่นยึดมั่นในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าระมัดระวังสติปัญญาเจ้าของอย่าให้มันหลงไปสร้างบาปนี่คือคำสอนบ่แม่นโอ้ยสร้างบาปได้เด้อสู้เด้อเดี๋ยว หลวงพ่อจะเสกให้เสกบุญให้เด้อ ก็ไปสร้างบาปได้เลยทำนองเอาอันนี้คาถาอันนี้ไปเอามีดนี่ดาบนี่หลวงพ่อเสกให้ดีๆได้เนี่ยโอ้ยหลวงพ่อสิส่งไปสวรรค์นิพพานเอาเขียนชื่อมาใส่มือหลวงพ่อนี่เร็วๆๆหลวงพ่อสิเป่าพรวดไปสวรรค์นิพพานอวดอุตรินั่นน่ะเราอย่าไปเชื่อ เราอย่าไปเชื่อแบบนั้นเราอย่าไปศรัทธาแบบนั้น ซ้ำว่าจังใดล่ะซ้ำว่าเฮาไปสนับสนุนโจรได้นั่น เขาหลอกเอาเงินเฮาซื่อๆได้นั่นมันบ่มีหยัง มันไม่ได้อะไร แบบนั้นเราไม่ได้อะไรเขาหลอกเราเขาหลอกเอาเงินเราเฉยๆเป็นกระบวนการหลอกลวงนี่คือความจริงนะขออนุญาตพูดความจริง นี่คือความจริง 1,000,000% หลอกลวงค่ะ หลอกลวงใส่ลูกประคำ ลูกประคำลูกใหญ่ๆ หลอกลวงค่ะ เป็นกระบวนการหลอกลวงค่ะ ปู่โน้นปู่นี้ อาจารย์โน้นอาจารย์นี้ขลังอย่างโน้นอย่างนี้ อย่าไปเชื่อ เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าสอนให้เราปฏิบัติตนเป็นคนดีมีศีลมีธรรม ศีลธรรมไม่ได้อยู่หนังสือ เพราะหนังสืออยู่ในทะเบียนบ้าน ศีลธรรมไม่ได้อยู่ตามโบสถ์ตามวิหารตามรูปปั้นอะไรต่างๆ ศีลธรรมทุกคนต้องปฏิบัติเอา แม้กระทั่งพระพุทธเจ้ายังปฏิบัติตามศีลตามธรรมคำสอนเลย พระพุทธเจ้ายกย่องธรรมนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปยกย่องพระพุทธรูปของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนนะ พระพุทธเจ้ายกย่องธรรมะ ยกย่องหลักธรรมคำสอน ยกย่องการลดละปล่อยวาง ไม่ได้ยกย่องลาภยศสรรเสริญเหมือนเรายกย่องกันในปัจจุบันนี้นะ แต่พระพุทธเจ้าจะยกย่องธรรมะคือลดละปล่อยวางได้โน่น เราจึงสมควรที่จะยกย่อง เราสมควรที่จะนับถือ แต่ถ้าเราไปนับถือ โอ้ย เพิ่นเหรียญเพิ่นขลังเด้ อันนี้เพิ่นก็ขลังเด้ อันนี้เพิ่นก็เฮี้ยนดีเด้ โอ้ย อันนี้เพิ่นก็เสกดาบให้เฮาละเด้ มนต์ของเพิ่นนี่มนต์จะซ่อยให้เฮาเจริญรุ่งเรืองเด้ เฮ็ดให้เฮารวยเด้ ไม่ใช่ ผิดเลย เพราะความรวยความขยันต่างหากล่ะ ที่ทำให้รวย ไม่ใช่มนต์ดำ ไม่ใช่พระพุทธรูป ไม่ใช่เหรียญนน เขารวย เขารวยแบบเขาขายรูปขายเหรียญเขารวย เพราะเขาหลอกขายรูปขายเหรียญให้เขารวย บาปนะเนี่ยน่ะ เขาบาป คนบาป จำไว้ นี่คือคนบาปแหละ ความจริงอยู่ตรงนี้ บาปขายลูกแก้วเด้อ ลูกแก้วยุคพระศรีอาริย์ ให้พบดวงแก้วแคล้วบ่วงมารยุคพระศรีอาริย์เด้อนี่เด้อ ขายลูกแก้ว ขายลูกแก้ว เพิ่นว่า บาป ขี้หลอก ขี้ลวง ขี้ต้ม ขี้ตุ๋น หลอกชาวโลก หลอกชาวบ้าน หลอกหาเอาเงินกับชาวบ้าน ผู้ใดโง่ก็ไปซื้อเขาติละบาด โอ้ย เฮาสิได้พ้อพระศรีอาริย์ เพิ่นโง่หลาย นี่พูดความจริงนะ นี่โง่จริงๆ ไม่ได้โง่หลอกๆ ไม่ได้โง่เล่นๆ ซะด้วย เห็นไหม